เรียนท่านผู้ปกครองและสวัสดีค่ะลูกๆชั้นป .5 ที่น่ารักของคุณครูทุกคนสำหรับวันนี้มาเจอกับคุณครูออนไพลินสุวรรณหงษ์หรือคุณครูพี่ออนในรายวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกๆสำหรับ ที่ผ่านมานะคะที่เราได้เรียนนะคะใน รูปแบบนะคะสอนออนไลน์นะคะลูกๆคงจะมีความสุขกันใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะลูกๆขาก่อนที่ลูกๆนะคะจะ ก่อนที่คุณครูจะเข้าสู่บทเรียนให้กับลูกๆนะคะคุณครูขอ บอกวิธีแล้วก็ขั้นตอนในการดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ร่างกายเราไม่พร้อมนะคะเราก็เรียนไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะทีนี้นะคะทุกคนต้องหมั่นดูแลสุขภาพนะคะลูกๆขั้นตอนแรกเลยนะคะลูกๆนะคะตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าบ้วนปากแปรงฟันเสร็จแล้วลูกต้องกลั้วปากด้วยน้ำเกลือทุกครั้งนะคะน้ำเกลืออุ่นๆนะคะลูกนะคะเพื่อฆ่าเชื้อโรคในช่องปากและลำคอของเรานะคะ สองเลยก็คือเวลาลูกก่อนที่ลูกจะรับประทานอาหารลูกต้องล้างมือนะคะล้างมือทุกครั้งล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็3ก็คือลูกต้องสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะลูกต้อง หมั่นพยายามนะคะพยายามที่จะ save ตัวเองแล้วก็ save คนในครอบครัวของเราด้วยนะคะเอาละค่ะผ่านไปในเรื่องของการป้องกันนะคะโรคไวรัสโควิด -19 แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่บทเรียนของเรากันต่อเลยนะคะ วันก่อนเราเรียนไป ในคาบที่แล้วนะคะวันพฤหัสวันคาบที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูให้ลูกๆชั้นป .5 ได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะคุณครูให้ลูกๆนะคะได้ เรียนนะคะทบทวนนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่7นะคะคำในภาษาไทยที่นำมาใช้จากภาษาต่างประเทศนะคะหน่วยนี้ลูกๆคงจะคุ้นๆกันใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะหน่วยนี้คุณครูเคยให้ลูกๆเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปแล้วด้วยนะคะแต่ อย่าลืมนะคะหน่วยนี้เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ยากพอสมควรคุณครูก็เลยให้ลูกๆนะคะได้ทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูจะอธิบายนะคะว่าภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะมีสองภาษาด้วยกันนะคะที่เป็นภาษาหลักๆเลยนะคะก็คือภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ภาษาจีนนะคะภาษาอังกฤษก็มีทั้ง ทับศัพท์นะคะคำทับศัพท์และก็ศัพท์บัญญัตินะคะคำศัพท์บัญญัติก็จะให้เกี่ยวกับความหมายอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะต่อไปเลยค่ะ คุณครูจะให้ลูกๆนะคะได้อ่านบทร้อยกรองนะคะที่คุณครูกำหนดมานะคะแล้วสังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสีน้ำเงินว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ ในหัวข้อบทร้อยกรองว่าคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ1 2 3คำในภาษาไทยนำมาใช้จากต่างชาติทอฟฟี่เค้กคริสต์มาสคัสตาร์ดการ์ดเน็กไท ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวเกี๊ยมอีเต้าหู้ยี่มีทั่วไป ความหมายดำรงไว้ออกสำเนียงคล้ายเสียงเดิม ลูกๆสังเกตแล้วใช่ไหมคะว่าในแต่ละคำเนี่ยอย่างเช่นคำว่าทอฟฟี่คำว่าเค้กคริสต์มาสคัสตาร์ดการ์ดเน็กไทก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวเกี๊ยมอี้และเต้าหู้ยี่เนี่ย เป็นคำที่มาจากภาษา ต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะคุณครูจะให้ลูกๆนะคะได้ ทราบความหมายนะคะคำภาษาต่างประเทศที่มาที่มีอยู่ในภาษาไทยนะคะก็คือคนไทยเนี่ยนำภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทยหลายภาษามากนะคะไม่ใช่แต่ภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะคะมีทั้งภาษาอะไรคะ ภาษาบาลีสันสกฤตนะคะภาษาเขมรนะคะภาษาชวาภาษาเกาหลีญี่ปุ่นนะคะจีนฝรั่งเศสอังกฤษนะคะดังนั้นนะคะลูกๆนะคะจึงควรที่จะทราบที่มาของคำนะคะฝึกอ่านฝึกเขียนแล้วก็ใช้คำเหล่านี้นะคะให้ถูกต้องตามความหมายด้วยนะคะ ทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่างคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะที่นำมาใช้ในภาษาไทยนะคะคำแรกค่ะคำว่าปัจจุบันนะคะปัจจุบันเนี่ยเป็นคำ ภาษา บาลีนี่เองนะคะมีความหมายว่าเดี๋ยวนี้ทันสมัยทันทีหรือว่าสมัยใหม่นี่เองนะคะคำว่าทฤษฎีนะคะทฤษฎีเนี่ยหมายถึงหลักวิชานะคะเพื่อเสริมข้อมูลในภาคปฏิบัตินะคะต่อไปค่ะคำว่าบังคมนะคะมาจากภาษาเขมรนะคะเขมรก็คืออะไรคะภาษาไหนคะ ถูกต้องค่ะภาษากัมพูชานี่เองนะคะบังคมเนี่ยก็จะใช้นะคะในรากศัพท์นะคะคำราชาศัพท์นี่เองนะคะหมายถึงการแสดงความเคารพ นะคะพระมหากษัตริย์นะคะ หรือว่าเชื้อราชวงศ์นะคะได้ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเราก็จะใช้คำว่าบังคมใน ผู้ที่มีชนชั้นสูงนะคะอยู่ในเชื้อพระมหากษัตริย์อย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปค่ะ เป็นตัวอย่างคำนะคะก็คือคำว่าบุหลันบุหลันเนี่ยเป็นคำที่มาจากภาษาชวานี่เองนะคะแปลว่าเดือนดวงเดือนหรือพระจันทร์นะคะต่อไปค่ะคำว่าซากุระนะคะซากุระมาจากภาษาญี่ปุ่นนะคะเป็นชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่ากิโลกรัมนะคะเป็นคำที่มาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะซึ่งหมายถึงชื่อมาตราชั่งน้ำหนักนะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนี่เองค่ะ นะคะทีนี้คุณครูจะให้ลูกๆนะคะได้ศึกษาระดับชั้นนะคะได้ศึกษาระดับคำภาษาต่างประเทศนะคะก็อาจจะมีคำที่มาจากภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะ ทีนี้นะคะลูกๆศึกษาตัวอย่างนะคะไปพร้อมๆกันนะคะคำแรกนะคะอ่านว่าอะไรคะลูกๆชอบรับประทานกันใช่ไหมคะ คำแรกก็คือคำว่าไอศครีมนะคะไอศครีมนะคะไอศครีมนะคะเป็น ภาษาที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะเป็นชื่ออาหารชนิดหนึ่งนะคะที่ เด็กๆชอบรับประทานใช่ไหมคะเด็กๆชอบกินนะคะคุณครูก็ชอบกินเหมือนกันนะคะแต่เป็นของเย็นช่วงนี้งดได้งดนะคะ หันมาดื่ม น้ำร้อนหรือว่าของอุ่นๆกันก่อนนะคะต่อไปค่ะเฮลิคอปเตอร์ค่ะเฮลิคอปเตอร์นะคะต่อไปค่ะคอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์นะคะต่อไปนะคะค่ะเป็นการให้ความหมายนะคะการใช้คำที่มาจากภาษาอังกฤษในภาษาไทยนะคะก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นภาษาที่แพร่หลายนะคะใช้เป็นภาษากลางหรือภาษาสากลนะคะที่ใช้สื่อสารกันทั่วไปนะคะในโลกใบนี้นะคะจะ มีทุกประเทศนะคะที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะ คำที่มาจากภาษาอังกฤษเนี่ยจะแทรกซึมเข้ามาอยู่ในภาษาไทยนะคะด้วยสาเหตุหลายประการด้วยกันนะคะอย่างเช่นการค้าขายการศึกษาการกีฬานะคะ คำที่มาจากภาษาอังกฤษเนี่ยจะนำมาใช้ในภาษาไทยเนี่ยก็มีหลายลักษณะด้วยกันนะคะดังนี้ค่ะ ก็คือนำมาใช้โดยตรงนะคะไม่ได้กำหนด คำไทยขึ้นใช้แทนนะคะหรือที่เราเรียกกันว่า คำทับศัพท์นี่เองนะคะก็คือ เมื่อเขียนเป็นภาษาไทยจะไม่ใส่รูปวรรณยุกต์นะคะแต่เมื่อออกเสียงให้ออกเสียงวรรณยุกต์นะคะเป็นสำเนียงภาษาเดิมและออกเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของไทยนี่เองนะคะ ทีนี้จะเป็นตัวอย่างคำนะคะ นะคะก็คือคำแรกเลยก็คือคอนโดมิเนียมนะคะเห็นไหมคะเหมือนที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ว่าอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษเลยคอนโดมิเนียมนะคะแต่ในคำทับศัพท์นะคะของภาษาไทยจะไม่เขียน วรรณยุกต์ให้เห็นนะคะก็คือไม่เขียนวรรณยุกต์เอกในคำว่าเนียมนะคะต่อไปค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ เทคโนโลยีนะคะ เว็บไซต์อินเทอร์เน็ตนะคะอินเทอร์เน็ตไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนะคะคำนี้เราใช้ผิดบ่อยมากเลยนะคะคำว่าอินเทอร์เน็ตไม่ใช่นะคะต้องอ่านสะกดว่าอินเทอร์เน็ตค่ะใช้ทอทงทอทหารนะคะลูกไม่ใช่ตอเต่านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเภทที่สองก็คือ กำหนดคำไทยใช้แทนนะคะหรือเขาเรียกว่าคำศัพท์บัญญัตินี่เองนะคะก็หมายถึงคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะบางคำจะมีการกำหนดคำไทยขึ้นมาใช้แทนโดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะคะ ตัวอย่างคำค่ะคำว่าแท็กซี่นะคะคำว่าแท็กซี่เนี่ยก็ มีคำศัพท์บัญญัติก็คือ รถยนต์รับจ้างสาธารณะนี่เองนะคะหรือว่ารถโดยสารนะคะต่อไปค่ะพาสปอร์ตนะคะก็คือหนังสือเดินทางนะคะเฟอร์นิเจอร์ก็คือเครื่องเรือนเครื่องประดับนะคะแฟชั่นก็คือสมัยนิยมนะคะหรือว่าสิ่งที่นิยมกันในปัจจุบันนะคะต่อไปค่ะออฟฟิศก็คือที่ทำงานใช่ไหมคะ สำนักงานที่ทำการนะคะกาแล็กซี่ก็คือดาราจักรนี่เองนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างคำที่มาจากภาษา จีนนะคะคำที่มาจากภาษาจีนจะอ่านยากหน่อยนะคะจะอ่านยากหน่อยบางคำนะคะอย่างเช่นคำแรกค่ะอ่านว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะอ่านว่ากุนเชียงนะคะมาจากภาษาจีนนะคะกุนเชียงเป็นอาหารของชาวจีนด้วยนะคะแต่คนไทยนิยมนำมาทอดหรือนำมาผัดข้าวผัดก็ได้นะคะคุณครูชอบกินมากเลยนะคะโดยเฉพาะกุนเชียงหมูนะคะเอาละค่ะต่อไปยิ่งพูดยิ่งหิวกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะคำว่าอะไรคะ คำว่าปุ้งกีนะคะปุ้งกี นะคะก็คืออุปกรณ์นะคะอุปกรณ์การทำงานนะคะในการทำอะไรคะในการ ขนดินนะคะขนทรายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า ซาลาเปานะคะเป็นชื่ออาหารชาวจีนนะคะก็คือซาลาเปาที่คู่กับขนมจีบใช่ไหมคะลูกๆคงจะชอบกินกันใช่ไหมเหมือนคุณครูเลยคุณครูก็ชอบกินแล้วก็ตอนนี้คุณครูก็หิวเหมือนกันนะคะลูกๆหิวกันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเป็นคำต่อไปกันเลยนะคะต่อไปคุณครูจะอธิบายนะคะการใช้คำที่มาจากภาษาจีนในภาษาไทยกันให้ฟังนะคะภาษาจีนที่นำมาใช้ในภาษาไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะนำมาใช้โดยตรงนะคะโดยไม่ได้กำหนดนะคะคำไทยขึ้นมาใช้แทนนะคะเมื่อเขียนเป็นภาษาไทยจะใส่รูปวรรณยุกต์นะคะให้ออกเสียงใกล้เคียงกับภาษาสำเนียงเดิมนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะเช่นคำว่า เก๋นะคะคำว่าเก๋ก็คือความหมายก็คือปลอมหรือเลียนแบบเพื่อให้หลงผิดว่าเป็นของแท้ใช่ไหมคะต่อไปค่ะคำว่าเจนะคะเจก็คืออาหารที่ไม่ปรุงด้วยเนื้อสัตว์และผัก บางชนิดอย่างเช่นกระเทียมกุยช่ายนะคะผักชีอย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปก็คือคำว่าซีอิ๊วนะคะก็คือเครื่องปรุงอย่างน้ำปลาทำด้วยถั่วเหลืองหมักนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าเซียนนะคะเซียนลูกๆเคยได้ยินใช่ไหมคะก็คือผู้บำเพ็ญอะไรคะบำเพ็ญ พรตนะคะ พรตในที่นี้ก็คือบำเพ็ญอะไรคะเหมือนกับการนั่งสมาธิใช่ไหมคะบำเพ็ญพรตนะคะจนมีอิทธิฤทธิ์นะคะเป็นผู้วิเศษอย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปค่ะบะจางนะคะบะจางแปลว่า บะจ่างแปลว่าชื่ออาหารคาวของจีนชนิดหนึ่งทำด้วยข้าวเหนียวนำมาผัดน้ำมันนะคะ ไส้มีหมูเค็มหรือหมูพะโล้นะคะกุนเชียงนะคะไข่เค็มเฉพาะไข่แดงนะคะ กุ้งแห้งเห็ดหอมเป็นต้นนะคะห่อด้วยใบไผ่แล้วต้มสุก นึกภาพแล้วหิวเลยนะคะนึกภาพแล้วโอ้ต้องน่ากินแน่นอนเลยนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูจะมาสรุปความรู้ให้กับลูกๆนะคะนี้เรามาเดินทางมาถึงท้ายคาบของเรากันแล้วนะคะคุณครูจะสรุปนะคะว่าคำที่มาจากภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะส่วนใหญ่จะใช้คำและความหมายตามภาษาเดิมที่รับมานะคะแต่บางคำก็กำหนดคำไทยขึ้นมาใช้แทนนะคะการนำคำภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทยเป็นการเพิ่มคำในภาษาไทยให้มีใช้มากขึ้นนะคะคุณครูก็ คิดว่าลูกๆคงจะเข้าใจนะคะในส่วนของภาษาต่างประเทศมากขึ้นนะคะเดี๋ยวในคาบต่อไปนะคะในชั่วโมงต่อไปพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าคุณครูจะสอนในทบทวนในเรื่อง บทไหนกันอีกหน่วยการเรียนรู้ไหนกันอีกนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะส่วนเรื่องการบ้านเดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีนึงนะคะว่าจะให้ทำแบบไหนนะคะสำหรับวันนี้ถ้าลูกๆไม่มีคำถามนะคะ คุณครูก็จะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะอย่าลืมนะคะที่ครูบอกไปเมื่อต้นคาบนะคะว่า กลั้วปากด้วยน้ำเกลืออุ่นๆทุกครั้งนะคะ ล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือสวมแมสสวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยก่อนออกไปไหนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูพี่ออนนะคะขอลากันไปก่อนนะคะก็เจอกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ